อยู่ เราเกริ่นไว้แล้วล่ะ ก็ ผมก็กลัวอย่างเดียวคือว่าผมก็พูดอยู่นะว่ากลัวศูนย์ไปอยู่หลักหมื่น แล้วมันก็มาจริงๆทีนี้ก็นี่น่าจะดันมาแล้วล่ะคิดว่าเบื้องต้นก็น่า <laughs> จะเห็นกลมๆแล้วเนาะ ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก ไม่ต้องไปคิดอะไรมากเบื้องต้นเขาให้10 10คือเป็นตัวโจทย์มาให้2ตัวแล้ว10ก็คือ วันที่10พฤษภาเป็นวัน พระราชพิธีพืชมงคล จดพระนางคันแรกนาขวัญก็ ทุกครั้งที่มีตัวเลขเราก็จะเอาสอดเข้าไปทุกครั้งเนาะ เพียงอาจจะแยกคู่ส่วนมากมันจะแยกคู่ไม่เข้าคู่เท่าไหร่ สังเกตดูนะ
ครับ
มันมี1มัน46วันนั้นมี146ปีมาออก56ใช่ไหม งวดนั้นที่มีรูปกองสลากอ่ะ
ใช่
นี่มันจะผิดกันแค่แต้มเดียวนี่อาจจะเป็น11ก็ได้ จะผิดแค่แต้มเดียวอาจจะ10ไม่มาหรืออาจจะเป็น00ก็ได้หรือ001ก็ได้เนี่ยเป็นลักษณะนี้ทีนี้เรามาดูรูปทีนี้เรา ก็โม้ไปตามสไตล์เราเนาะถ้ามาดูรูปอีกก็ จะมีโคปกติโคเราตีเป็น9นะ นี่เขาจะมีเขาสองเขา มีเขาสองเขา อาจจะมองไม่เห็นไม่ชัดเท่าไหร่นะครับก็นี่นะครับรูป
โคจะมีสองประเภท
นี่ครับเนี่ยรูปน่าจะชัดเจนเนาะ ชัดอยู่ชัดอยู่
ตอนนั้นเราเจอโคมีรูปแบบหนึ่งคือโคตัวเล็ก
โคยืนไงตอนนั้น
นะครับโคเราจะเจอทั้งยืนถ้ายืนเต็มสี่ขานี่ แต่ตอนนี้เรามาสังเกตดูที่เขาของโคนะครับเขาจะมีสองเขาเป็นคู่กัน นี่เบื้องต้นเราก็เดากลัวเบิ้ลจะมาอีกอยู่ นะเป็นไปได้นะเบิ้ลน่าจะมาอีก
หวยวันอาทิตย์อีกนะ
บอกวันอาทิตย์อีก
จ้ะ
ไม่รอดเบิ้ลวันนี้น่าจะ <laughs> พอครั้งแรกคือรอดไปเบิ้ลไปเป็นเลขหาบงวดนี้ก็น่าไม่น่ารอดเบิ้ล
เพราะว่าวันที่16วันอาทิตย์
อ๋อ16น่าจะเบิ้ลจริงๆมั้งเบื้องต้นถ้าใครจะไปรูดเบิ้ลมันก็ไม่น่าเกลียดนะงวดนี้ ไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียดเพราะน่า
มันก็เบิ้ลอยู่นะ 72 72
เราต้องมาเสี่ยงว่าเขาจะเบิ้ลหน้าหรือเบิ้ลหลังแค่นั้นแหละเรามาเสี่ยงกันนิดหน่อยถ้าเบิ้ลหลังก็เข้าเป้า ถ้าเบิ้ลหน้ามันต้องมีตัวทดหลักหน่วยอีกตัวหนึ่ง นี่แหละมันลักษณะอย่างนี้ก็เลยนั่งดู คนเขาจะไม่โชว์มือนะ สังเกตคนเขาจะไม่โชว์มือถ้าจะมีเลข5เนี่ยเขาจะโชว์มือ นี่5มาเป็นหลักแสนแล้วก็ เปอร์เซ็นต์จะน้อยลงมาก นะครับเปอร์เซ็นต์จะน้อยลงมากเพราะว่างวดที่แล้วทำ1แล้ว1หลักแสนแล้วมาทำ1ลงล่างวันนี้เปอร์เซ็นต์เลข5จะน้อยมาก นะครับตามความเป็นจริงคือจะทำงวดเว้นงวดเรื่อยไปอยู่ประมาณนี้5มาหลักแสนแล้วเปอร์เซ็นต์จะน้อยมาก อาจจะมาหลักร้อยได้ ตัวนี้05 05แล้วทีนี้ก็หยอดมา อันนี้0เป็น0อะไรเนาะมันออก0อะไรเลขล่าง
07
งวดนั้นมันเลขล่างมันออกอะไรเนาะผมก็ลืมแล้วนี่
ถ้ามีศูนย์ก็จะเป็นศูนย์
เดี๋ยวผมไล่แป๊บเดียว
นี่ไง
ถ้า7จะมาอีกรอบหรือจะเสียหายไหมนี่
ไม่
ไม่
<laughs> แล้วก็มี3องค์นะเจดีย์มี3องค์วันนี้
<laughs> รู้ไม่ใช่7
แ
7
ล้วปอกที่ไปสวมไอ้เขาวัวจะมี ข้างละ3อัน ก็จะบอกว่า3-3เนอะป่าช้าแตกเด้อ <laughs> พูดไปเล่นๆก่อนเด้อ ดูแนวทางก็พูดอาจจะมีแนวทางมาบ้างเนาะก็เบื้องต้น10คือตัวยืนพื้นนั่นแหละเพียงแต่แยกบนแยกล่าง
อืม
คืออาจจะไม่มาคู่ หรืออาจจะมาคู่ก็ได้นะ ไม่มีแววอยู่นะปราบเซียนอยู่นะมาลักษณะไหนไม่รู้แต่ว่า บางครั้งอาจจะแยก อาจจะลดหลั่นไม่เกินแต้ม ตามสไตล์ที่เขาเคยออกมาเราเปรียบเทียบ146ปีกองฉลากเลขออก 56อันนี้10พฤษภา
ใช่ ครับ
วันพืชมงคลอาจจะออก 11ก็ได้
เน้นวันอะ เน้นวัน
อาจจะออก11ก็ได้ขึ้นแต้มแบบนี้มันเป็นไปได้นะ คือต้องยืนถ้าเรืออาจจะเป็น0 0 2ก็ได้อะไรแบบนี้20ก็ได้
ครับ
คือใกล้เคียงอ่ะใกล้เคียงกับตัวที่เราเห็น อาจจะไม่ตรงนะเบื้องต้นเราก็วิจารณ์ไปขนาดนี้ปีนี้ไม่มีถาดปกติจะมีถาดให้พระโคกินยางวดนี้ แต่ก็จะมีวงกลมล้อมรอบอยู่ก็ถือว่าไม่ต้องแปลแล้วเพราะว่าศูนย์เขาวางมาให้แล้ว คือวางไว้อยู่แล้ว1กับ0นั้นต้องวางไว้แล้วแล้วทีนี้เราจะมาถอดเจดีย์3องค์ โค2ตัว ที่ คือจะโชว์เด่นที่เขา ทุกครั้งที่ โชว์เด่นเขาหัว5หัว6ปกติถ้าโชว์ขาด้วยจะมี4นะ
แต่นี่ไม่มีโชว์
ไม่โชว์นี้แค่มือไม่โชว์ด้วยทีนี้อาจจะเป็น6ก็ได้นะ6 อะไร
อืม
นี่เบื้องต้นนะก็อยู่ประมาณนี้ก่อนวิจารณ์ไปก่อนเนาะ
เดาเดาโมโมไปก่อน
ครั้งสุดท้าย661
661
ก่อนหน้านั้น811โอ้น่ากลัวเบิ้ลจะมาเหมือนกันนั่นนี่ น่ากลัวเบิ้ลเพราะว่าเลขสไตล์ตัวนี้รู้สึกว่าจะเบิ้ลเยอะ
644สวย
ให้ดูสไตล์1หลักแสนที่ผมเรียงมา ส่วนมากจะออกมีสไตล์เบิ้ลเยอะนะสังเกตดูนะ774นะ8 8 811แล้วก็มา661สังเกตดู
อืม
วันนี้ก็น่ากลัวจะเบิ้ลรับอีกอะน่าจะเบิ้ลรับเพราะว่าไม่เบิ้ลก็อาจจะเบิ้ลหน้าก็ได้หรืออะไรแบบนี้สไตล์นี้คืออาจจะใช้ตัวเลขไม่เปลืองอีกแล้ววันนี้มีอาจจะมีเฮกันนะ ก็เป็นไปได้นะเพราะว่าเบื้องต้นละ ถ้าเราไปตีดูตามโคถ้าตัวที่เขาซ่อนเขาไม่บอกคือ โคสี่ขานะ2ตัวนะ ถ้าเป็นเบิ้ล
แต่ไม่เห็นขานะลุง
ก็ไม่เห็นขาก็เลยไม่เด่นชัดหรือเขาจะหลบเรา
เขา เน้นเขา
ไปเน้นเขา
ไปเน้นเขาเขาก็เป็น2อีกแต่ก็นับเป็นก็รวมกันก็เป็น4อ่ะ นี่แหละก็เลยก็ลักษณะ
เป็นคู่ใช่ไหม
คือหวยมาเขาเขาจะโชว์เป็นคู่แล้วล่ะ
ครับ
นี่เขาจะออกอะไรเนี่ยเราต้องมาแก้โจทย์ว่าเขาจะออกเบิ้ลหรือออกหาบ อีกรอบแต่ส่วนมากไม่เบิ้ลหน้าก็เบิ้ลหลังอ่ะงวดนี้นะ เลยตัดสินใจว่า ถ้าเกิดเรารูดเบิ้ลมันจะมีผลดีไหมนั่งต้องคิดก่อนนะ รูดตั้งแต่00ยัน99เลยอ่ะมันก็น่าเสี่ยงนะงวดนี้นะ
มันก็
มาแล้วท่านผู้ชม
เลขล่างมันออก73 19 05
อืม
โห05 จริงๆด้วย
56 18นะ สังเกตดูนะ
ครับ
เลขล่าง19 05 56 18ทีนี้ ที่เราไปดูตรงวันนั้นเราดูตรง เดี๋ยวนะแป๊บเดียวผมละงงแล้วไม่ได้ดูหลายวันแล้วไปมาใบหายอีกแล้วนะใบเลขล่าง จับไปจะมาหายอยู่แล้วนี่
เดี๋ยวนี้มีสคริปต์เลขล่างด้วยนะ
<laughs>
นี่นะ ไหนเนาะนี่หลัก นี้หลักสิบมานี้ นี่วันนั้นผมพูดว่า ถ้ามา21คือตัวเต็งหน่อยแต่ถ้าเขาใช้5ตัวนี้ เคลื่อนมาตรงนี้ พอเลขหลักหน่วยมันมาจบที่6ทั้งคู่ก็18ก็โดดๆ
อ
อ๋อใช่ใช่วันนั้นจำได้อยู่
ืม
นะ18โดดๆเลยนะนี่
ครับ
อืม
คือ21กับ18คือโอเคแล้ว
ครับ
ทีนี้ถ้าถามว่า ดู56ปั๊บตัวนี้ตั้งปั๊บ18ปั๊บตัวต่อไปไม่น่าจะไม่64ก็46ตัวเดียวเลย
โอ้โหฟันธง <laughs>
นะ ไม่ 46ก็64นะ
เอา
รีบไปหาซื้อลอตเตอรี่เลยนะ
อุ้ย
เม็ดเดียวเลย
46 64เม็ดเดียวกลับนิดหน่อยก็2เม็ดไป2เม็ด ไม่ใช่เม็ดเดียวเนาะ46 64ก็2เม็ด ก็ลองดูนะผมอันมุมมองง่ายๆนะ แนะบอกไปเลย
เน้นล่างเลย
จะถือว่าล่างอย่างเดียวนะ
ถ้าจะรูดล่ะ
ไม่ต้องรูด
บอเม็ดเดียว
เม็ดเดียว
เม็ดเดียว
ตรงตรง
คือเอาแบบนี้56วันนั้นเราบอก21กับ18เนี่ยเราบอกว่าตัวถ้ามัน ใช้5เลื่อนมาสักหน่อยก็เป็น18ได้
ครับ
อืม
พอมันตก8ถ้างวดนี้พอ56ทะแยงปั๊บ18ตั้งปั๊บ64 46คือตัวรับทะแยงเลย ชัดเจนนะ
ชัดเจนแล้วข้างบนเป็นห้าด้วยนะ
เดี๋ยวค่อยว่ากันในตัวอื่นส่วนประกอบอาจจะมี
เป็นเลขห้าด้วยนะ แตกปังเลยค่ะ
อันนี้หลักหน่วยมาเลยนะ5เดี๋ยวจะต้องเปรียบเทียบปรับก่อน
เปรียบเทียบปังอีกแล้ว
5ตัวนี้นะ5ตัวนี้95 7ตัวนี้07 3ตัวนี้03 8ตัวนี้ก็38 0ตัวนี้ ก็คือ70 7ตัวนี้ คือ87 2ตัวนี้คือ72นะครับ ก็น่าอยู่บริเวณนี้แล้วนะครับ นี่เห็นไหม272คือตัวนี้คือผมไม่ได้แนะแต่ผมขีดไว้ตลอด รู้สึกจะพูดไปนิดหน่อยอยู่แต่ไม่ได้เอ่ยแต่ว่า หวยน่าจะต่อช่วงนี้นะ ไม่ช่วงนี้ก็น่าจะย้อนกลับนิดหนึ่งหรืออาจจะย้อนกลับนะครับหวยกำลังสวนกันนะครับเพราะว่า หลักสิบกำลังสวนขึ้นหลักหน่วยกำลังสวนลง จะมีองค์ประกอบรวมอยู่บริเวณนี้แต่ หวยสไตล์นี้ปกติมันจะไม่หลุด กรอบนี้ พอจะยังซ้ำก็ถามว่าเห็นไหม มันเชื่อมโยงกันไหม ตัวนี้ พระโค9 สี่เขาเป็นไปได้ไหม
สองตัว
นี่นะตัวนี้ ก็น่าสนอยู่นะตัวนี้ พอเรามาดูเลขล่างไอ้เลขหลักสิบเข้าไป3 8 7 8ถ้ามาฝั่งนี้ มา7ปั๊บเป็น7 2 7 2ถ้าเข้าศูนย์นี้ได้ แต่ถ้ามาดูอีกสไตล์หนึ่งเขายังมีทางแทรกเขาอยู่
ยิงลงมา
3 2
29ได้ไหม
4 6
7 8 7 เห็นไหมนี่มามันพ่วง
4
อ๋อ
มันพ่วงมาได้นี่เห็นไหม
กรอบนี้เนาะ
คือตรงนี้จะสำคัญมากคือตรงนี้ผมจะทำประจำถือว่าจนจำได้แล้วตัวชุดนี้
จับดีๆ
จน นี่ชุดนี้ถือว่าจำได้แต่มัน ถ้าไม่มีหลายสิ่งหลายอย่างมาอันนี้เกือบจะแม่นมาละ เพราะมันจะเหลืออยู่คู่เดียวที่ยังไม่ออก คู่นี้แต่ถามว่าเขาพ่วงได้ไหมเห็นไหม ให้ซื้อไปก่อนแล้วตัวนี้
<laughs> เห็นไหม
ตัวนี้ให้ซื้อไปก่อนแล้วนะนี่ตัวนี้นะ คู่นี้ให้ซื้อไปก่อนแล้ว แต่ถามดูเห็นไหมเวลาเราบอกตัวเลขมาวันนั้นเรามาจบที่8ใช่ไหม
ครับ
ใช่
คือสิ่งเราที่มองเห็นใกล้ๆคือ18มันไปออกล่างเห็นไหม คือถ้าบางครั้งผมจะบอกว่าบางครั้งเราเห็นอยู่บนอยู่ แต่เวลาหวยมันออกล่างก็มันจะมีทางเปลี่ยนของเขา ชุดเซตนี้ระวังอะช่วงบริเวณนี้คือหน้าตัวจะเป็นตัวเป้าอะค่อนข้างจะแม่นด้วยนะ
จับเลยจับเองเลยจ้ะ
ค่อนข้างจะแม่นนะเซตนี้ ให้ดูหลักหน่วยอีกรอบ3 7 5 3 8 2 2 7 2 7แล้วมันเฮ้ย0เดี๋ยวดูรุดกลับหัวกลับหางงง อ๋อ นี่หลักหน่วยเขาจะมาอย่างนี้5 7 3 8 2 0 7แล้วก็2แต่8.8ไอ้นี่ หลักสิบเขา3
81
2 7 8 7ขึ้นมาแบบนี้แต่มันไปได้2ทาง ถามว่าเป็น9เป็นอะไรก็น่าจะอยู่เรนเดิมหวยนะ วันนี้แต่ว่าถ้าตัวเต็งมันจะมาหลุดระหว่าง0เห็นไหมทำไมถึงว่าต้องมี0ทำไมตัวนี้นี่แหละมันจะมีเซตอยู่แค่นี้เองหวยอะนะครับ